สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้จริงๆก็ไม่ใช่วันว่าง แต่ว่าเป็นวันที่เราออกมาทำธุระนะ เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะถ่ายเป็นแบบว่า vlog one day ไปเลยจ้า ก็วันนี้แบบว่าไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะคะ แผนหลักๆวันนี้ก็คือเราจะพาน้องสาวเราไปซื้อชุดนักศึกษาค่ะ ก็คือนางกำลังแบบจะเข้าปีหนึ่งแล้ว แล้วนางก็กำลังจะไปหอเร็วๆนี้นะคะ ประมาณอาทิตย์หน้าอะไรอย่างงี้ใครที่แบบอยู่แถวสระบุรีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อชุดนักศึกษาที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีร้านแนะนำด้วยนะทักทายหน่อยจ้ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> ก็นั่นแหละหลักๆ ไปซื้อชุดนักศึกษาแล้วก็คือไปเรื่อยๆนะคะ
งงเหมือนกัน
ไปแบบเรื่อยๆตาม feeling เลยนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปเดินทางกันจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ถึงในสระบุรีแล้วนะทุกคนก็คือมันไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากนะ ขับรถมาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่เราจะมาซื้อชุดนักศึกษา มันจะอยู่ในตลาดในเมืองเลยนะทุกคนสามารถจอดรถตรงแบบตลาดโต้รุ่งทางรถไฟได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่ในสระบุรีก็จะรู้จัก ช่วงนี้เราก็ยังจะต้องใส่แมสกันอยู่นะคะ ทุกคนเวลาออกไปไหนอ่ะ
ได้
ป้องกันกันด้วยนะ พามาเที่ยวเมืองบ้านเราเองนะคะ บ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะคะเผื่อแบบใครอยากจะเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะของสระบุรี แบบบางคนอาจจะมาแล้วแบบมาเที่ยวน้ำตรงน้ำตกทุ่งทานตะวันอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าในตลาดเขาก็มีแบบว่าให้เดินสามารถเดินได้อะไรอย่างงี้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตลาดในนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่าร้านต่างๆมากมายนะคะ มันมีเป็นร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้นะตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะคะ ตรงโซนของร้านชุดนักศึกษานะคะเดี๋ยวเข้าไปช่วยนางเลือกก่อน นี่ก็คือน้องสาวนะคะ ที่เราจะพานางมาดูชุดนักศึกษาวันนี้ คือนางเรียนมลาดกระบังเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าแบบมอะไรใส่แบบไหนนะคะ ตลาดเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยที่แบบเรายังไม่เกิดใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นขายพวกชุดชุดนักเรียน ชุดนักศึกษา แล้วก็มีแบบรองเท้าด้วยนะคะของพวกเด็กๆ ทุกคนก็คือนางซื้อเสร็จแล้วจ้ะนู่นนู่นนางกำลังถ่ายของนางอยู่ ก็คือชุดนักศึกษาจริงๆเราไม่ต้องซื้อแบบครบตามวันก็ได้เนาะเพราะว่าบางวันอะบางคนแบบมีเรียนแค่ไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่ซ้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันต่อจ้า แต่ว่าประเด็นคือตอนเนี้ยมันเหมือนฝนจะตกไว้ทุกคน เดี๋ยวไปเดินทางต่อก่อนนะเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่คะ
หมดไป เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ได้เสื้อมาสามตัวนะคะ กระโปรงสอง
ที่เราอยู่อ่ะมันเหมือนฝนจะตกเว้ย <laughs> คือฟ้าครึ้มมากแล้วเมื่อกี้ตอนที่เดินก็คือฟ้าร้องดังมากจ้ะก็มาดูนะคะว่าน้ำตกที่เราจะไปตรงนั้นมันจะสภาพอากาศเป็นยังไง
ใช่ถ้าไม่ work เราก็กลับ
แต่ก็มีความหวังลึกๆแหละว่าจะไม่หนก โอเคเดินทางก่อนนะคะ ทุกคน ก็คือระหว่างทางสภาพของถนนโอ้ยดูดิ อยู่ในทะเล ฝนตกหนักมากแผนน้ำตกก็คงจะล่มไปนะคะสำหรับวันนี้ แล้วเราก็จะไปคาเฟ่กันแต่ไม่รู้ว่าที่คาเฟ่ที่เราจะไปอ่ะฝนจะตกไหม ทุกคนดูดิฝนมันตกอะไรป่ะแล้วมันก็มีหมอกเห็นหมอกไหมข้างหน้า สวยมากเลย ทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้ใช่ป้าฝนมันตกหนักเราก็เลยเปลี่ยนแผนจากน้ำตกนะคะมาเป็นคาเฟ่แถวแถวปากช่องนะแล้วคือหลังฝนตกใช่ไหมหมอกมันลงสวยมากเว้ยทุกคนดูดิข้างหลังเราอ่ะมันจะเป็นภูเขาใช่ปะเนี่ยทุกคนเห็นขาวๆไหมตรงนี้มันคือหมอกจ้าเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ดูนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ภิรมย์คาเฟ่นะคะเป็นคาเฟ่ในปากช่องเนาะตรงข้างหน้าเราตรงนี้นะมันคือวิวพันล้านนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูหืมคือแบบว่าวิวพันล้านจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวแถวนี้นะต้องได้มาเห็นอะไรแบบนี้นะคือแบบคุ้มแล้วอะที่มานะคะนี่ก็คือคาเฟ่ที่เรามานะคะนู่นตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ทุกคนดูสิมันมีกระต่ายด้วยเห็นป้า เห็นป้าทุกคนน้องเต็มเลยอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีจ้ามันพูดกับเราได้ไหมอะทุกคน เรียกนกมันต้องเรียกยังไงอะ อย่างเงี้ยโอ้ทุกคนคืออากาศดีมากแต่ว่าตอนนี้หิวไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิวอาหารด้วยนะคะแต่ถ้าบรรยากาศก็คือเต็มสิบให้ร้อยไปเลยจ้ะเพราะว่าเราชอบ feel ธรรมชาติแบบนี้มากนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็คือมุมข้างนอกนะคะที่เรามากันเนาะจะบอกว่ามันเป็นมุมแบบริมทะเลสาบเว้ยแล้วอากาศดีมากๆด้วยความที่แบบว่าฝนมันเพิ่งหยุดใช่ป่ะแล้วก็คืออากาศโคตรเย็นอะนี่ตรงนี้คือทะเลสาบดูดิทุกคน สวยไหมเดี๋ยวให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ ดูหน้าเราไปด้วยนะ <laughs> โคตรสวยเลย คนเขาก็แบบมาที่นี่นะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ามาถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่าเราอะมาทีไรก็หิวทุกที ก็เลยสั่งอาหาร ตอนนี้ก็รออาหาร ก็เลยแบบว่าออกมาเดินชมบรรยากาศข้างนอกนะ แล้วก็อยากจะมาถ่ายแบบวิวข้างนอกให้ทุกคนดูด้วย เพราะว่ามันสวยมากจริงๆนะคะ สุดมากเลยอะตรงนี้มันเหมือนเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ที่ไทยอะทุกคน คือมาตรงเนี้ยเหมือนอยู่สวิตเลยอะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะ เพราะว่าเราคิดว่าข้าวมันน่าจะมาแล้วแหละ ทุกคนคือว่าแบตกล้องมันจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็รีบไปแล้วตอนนี้ก็คือเรากินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วคาเฟ่เขาก็จะปิดแล้ว ในส่วนของรายละเอียดคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวที่นี่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเช็คอินนะคะ ก็ vlog วันนี้ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านแล้ว เพราะว่าแบตกล้องมันจะหมดแล้วทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย